สำหรับชุดนี้เป็นเซ็ตนะครับอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทครับสำหรับในชุดนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับสำหรับในชุดนี้ก็จะประกอบด้วยนะครับตู้ลำโพง sub สิบแปด นิ้วเป็นตู้ เอ็ม พี Power สองใบครับผมตัวนี้ขอบเหล็กตะแกรงฉีกนะแล้วก็ ลงสีระเบิดอย่างดีเลยนะครับด้านข้างก็จะมีหูจับครับผมส่วนเสียงกลางของเราก็จะเป็นตัวยอดฮิตเลยขายดีด้วยตัวซีรีส์ วี หก ตัวนี้ใส่ดอกคานินะครับคานิมรกตส่วนแหลมก็จะเป็น อของคานิเหมือนกันนะครับเป็นของคานิเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็สองใบครับผมหูจับเหล็กนะครับสลักลูกปืนตะแกรงปั๊มนะครับด้านหลังก็เป็นหลบฝนสำหรับในชุด rack นะครับชุด rack มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับในชุด rack ก็จะมีมิกเซอร์นะครับมิกเซอร์เป็นของ Zebra Mini หกสิบ หนึ่งเครื่องนะครับตัวนี้ก็จะเป็น combo jack หกช่อง input มี อี คิว สาม band นะครับมี aux monitor ให้อีกหนึ่ง aux นะครับเป็นแบบ fader slide อี คิว เจ็ด band output effect เก้าสิบเก้า โปรแกรม Bluetooth ยู เอส บี ได้ครับผม main out เป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ อ่าสำหรับใน rack ด้านล่างก็จะมีปลั๊กติด rack นะครับเป็นของ Microtech เป็นรุ่น เอส คิว แปดศูนย์สอง มีจอบอกโวลต์ด้วยนะครับเป็นระบบรีเลย์นะครับหน่วงนะครับตัวนี้ แปดปลั๊กด้านหลังสองปลั๊กด้านหน้าอ่าเราจะเสียบด้านหลังด้านหน้าก็ได้สำหรับ cross ที่ใช้ในชุดนี้เป็น cross สองทางเป็นของ My เอ็น พี อี วี เอ็กซ์ สองสองสาม หนึ่งเครื่องนะครับ ข้างหนึ่งเราใช้ขับกลางข้างหนึ่งเราใช้ขับเบสนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเล่นในระบบ mono นะครับส่วนขุมพลัง เป็น Power Amp ของ My เอ็น พี อี รุ่น ดี สี่ศูนย์สอง นะครับตัวนี้เป็น Power Amp สอง Channel นะครับซีกหนึ่งเราขับเบส ซีกหนึ่งเราขับกลางครับผม อนาคตลูกค้าจะเพิ่มเติมอยู่แล้วนะครับอีกหนึ่งแท่นนะครับเบ็ดเสร็จลูกค้าชุดนี้อยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ
มายืนละเลงอะไรเราทำเพลงให้ได้จังหวะดีดี ไอ้ยักษ์ใหญ่สายเอวก็มีแล้วซ้ายที่ขวาที่ได้ขึ้นละกี่กระตัง โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ละนา บัดนี้ยายแหลมแกเรา ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรียวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งพัดมี
โอเคครับใครที่เข้ามาชมแล้วสำหรับชุดนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ สามหมื่นสามพัน บาทครับผม สามหมื่นสามพัน บาทนี่ก็ส่งให้ฟรีเลยนะครับผมทั่วไทยนะครับโอเคครับใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้ช่างฟองลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ